เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับกุนซือของลิเวอร์พูลเนี่ยออกมาพูดถึงลิโอเนลเมสซี่ที่พาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาได้สำเร็จ พร้อมกับฝากแง่คิดถึงแฟนบอลทุกคนด้วยนะครับ อ่า ก่อนที่จะฟังกันนะครับ ผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย วันนี้นะครับเมื่อช่วงบ่ายเฮดโค้ชของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับออกมาระบุว่ายินดีสุดๆที่เห็นลิโอเนลเมสซี่ในวัย สามสิบห้า ปีคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์มาได้สำเร็จ และชี้ว่าอย่าตัดสินฟุตบอลด้วยอายุทุกอย่างขึ้นอยู่กับฝีเท้าล้วนๆ ซึ่งทางคล็อปป์นะครับได้ออกมากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติอาร์เจนตินาด้วย มันเป็นรอบชิงที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาเลย ผมมีความสุขกับพวกเขามากๆ พวกเขารอมานานมากโดยเฉพาะลิโอเนลเมสซี่ ซึ่งเขาก็เป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม ซึ่งวิธีการเล่นของเขาในอายุขนาดนี้เนี่ยมันน่าเหลือเชื่อมาก มันคุ้มมากจริงๆที่ได้ดูนัดชิงนัดนี้ สำหรับเจเก้นคล็อปป์นะครับ คืนนี้จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ วันนี้เที่ยงคืนครึ่ง แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ